ครับ
พี่อ๊อฟดูมาหมดแล้วว่ามีเสื้อบอลไปไหนหมด
ไปหมดแล้วครับ
ฮะ
นี่ของผมยังเหลือแค่ตัวเดียวเลยครับ ก็เป็นสกินเบอร์ที่อารีไดก็คือเบอร์แบบพรีเมียมเลยแต่ว่าคิดแค่หนึ่งร้อยบาทปล่อยปล่อย
อยากได้เบอร์ อ่า
drop ละสามดีไซน์ครับ
อ่าฮะ
อาทิตย์หน้าจะมีโปรตุเกสเยอรมันโครเอเชีย
เฮ้ยพี่ออฟวันนี้เสื้อสวยนะครับเนี่ย
สวยปะ
สวยครับสวย
เออนี่ไงสีน้ำเงิน
อ๋อเชลซี
ทุย <laughs> อิตาลีนี่
อิตาลี
เนี่ยบักโจ้เป็นไงเป็นไงเออ
อ๋อบักโจบักโจ
เสื้อบอลเนี่ยอันตัวนี้วินเทจ แต่ว่าก็ อยากได้เสื้อบอลเพิ่มอ่ะก็เดี๋ยวพาไปดูข้างใน
อืมพี่แต่ข้างในมันร้าน Holdem นี่เขาขายแนว street
อะ
เขาขายแนว street ไม่ใช่เหรอ
มีเสื้อบอลน้องได้มีเสื้อบอลก็มี เดี๋ยวพาไปดู
อ่าได้ครับได้
สวยด้วย เดี๋ยวตามไปดู เออ ที่เนี่ยนอกจากเขาจะเป็นคาเฟ่นะเป็นแบบคาเฟ่ก็ยังมีร้าน Holdemdenim เนี่ย เป็นอีกหนึ่งสาขาของเขาเลยนะเดี๋ยวตามมาดูเลย ไม่เชื่อใช่ป่ะ
อืมไม่เชื่อครับ
เออ โอ้โห เนี่ย บรรยากาศเหมือนสนามบอลป่ะบรรยากาศเหมือนเขาเชียร์บอลกันเลย
อืม
เออ นี่นี่นี่โหเสื้อผ้าเขา โคตรเยอะ ว่าแต่ว่าเดี๋ยวไปตามล่าหาเสื้อบอลกันก่อนมา เฮ้ย ไปไหนวะ มันไม่มี มันไม่มีเป็นเรื่องแล้วอย่างเงี้ย เขาบอกว่ามีเสื้อบอลเว้ย นี่ต้อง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 ไปเอาเรื่องเจ้าของร้านหน่อยละ เออ ว่าทำไมไม่มีเฮ้ยเนี่ย ผมได้ยินข่าวว่ามันมันมีเสื้อบอลเนี่ย
ข่าวไหนครับ จากสำนักไหนครับ
เออผมดูอ่ะ
สำนักไหนครับ
พี่อ๊อฟดูมาหมดแล้วว่ามีเสื้อบอลไปไหนหมด
ไปหมดแล้วครับ
ฮะ
นี่ของผมยังเหลือแค่ตัวเดียวเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ไอตัวของตัวของผมนี่โดนบังคับซื้อไปแล้วโดนบังคับ
โอ้โห
ยังไม่มีเลยยังไม่มีอ่าหน้าสวยกว่า
drop นี้ใครไม่ทันนะรอได้ไม่ต้องเสียใจนะ
แต่ชอบจริงชอบเบลเยียมชอบเบลเยียมสุดแต่ว่า
เออ เบลเบลเยียมหรือเบอร์เยียม
เบอร์เยียม
เบอร์เยียมเบอร์เยียมนี่
อันนี้ อันนี้นี่อยากอยากได้ อยากได้สีแดง ชอบชอบสีแดงสุด
อ่าโทนสีแดงก็แบบ
อ่าเบลเยียมตัวนั้นไม่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แดงไม่ได้แดงเป็นขนาดนั้นคือออกแบบก็ต้องเดี๋ยวแทรกแทรกรูปใช่แต่ว่าโดน
เบลเยียมโมร็อกโกตุรกี เออเห็นอยู่เห็นอยู่
โดนโดนฉกไปแล้ว
อ๋อ
โดนบังคับโดนบังคับขาย
ก็เลยเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อย่างอย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวนะ
ครับ ใช่ detail
X กับอาริ
อาลิใช่ครับ
มันมีความพิเศษยังไงเนื้อผ้ามันมันเป็นยังไง
ก็เนื้อผ้าให้ให้ให้ดู
อ่ะให้ดูดูหน่อย
คือเนื้อผ้านี่ก็ตามสไตล์อาลีอ่ะอาลีแกเป็นอ่าเป็น garment ที่อันดับหนึ่งเกี่ยวกับ sportswear ที่ของประเทศไทยแล้วแหละ
เออ ทำพวกเสื้อบงเสื้อบอลนะผลิต
อ่า ใช่ก็คือเราเราเราเชื่อวัดวัดวัดวัตถุดิบของเขา แล้วก็อีกบางอย่างก็คือบางอย่างเลิกเลิกผลิตไปแล้ว
อ่า
แต่ว่าเราขอเขาผลิตใหม่
เออ
เช่นแบบว่าบุ้งบุ้งคอที่แบบเป็นวินเทจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ก็คือแบบว่าไม่ไม่ทำแล้ว
คือเขาไม่ทำแล้ว
แต่ว่าเฮ้ยเราอยากได้อ่ะ
เออ อ่า
ใช่เราอยากได้แนวโรม่าอันนี้ก็คือจะเป็นแนวแนววินเทจเป็นแนวโรม่าใช่แขนแถบนี่
แขนแถบแขนแถบนี่ให้ดู แขนแถบนี่
อ่านี่แล้วก็บุ้งบุ้งอย่างเงี้ยเขาเลิกใช้ไปแล้ว
อ๋ออ๋อเขาเรียกว่ามุ้งใช่ไหม
ใช่อันนี้เลิกเลิกเลิกใช้ไปแล้วเลิกเลิกผลิตแล้วนะ
ปกติมันก็เป็นแบบคอกลมหรือว่าแบบ
ใช่อย่างเงี้ยมันหนา
อ่าธรรมดา
เพราะว่าเทคโนโลยีใหม่มันจะทำให้บางขึ้น
อ่า
แต่ว่า ความคลาสสิกมันไม่ได้
ใช่
อันนี้เราเน้นเราเราเราเน้นเท่
เสื้อบอลยุคใหม่มันจะเป็นแบบสไตล์แบบใส่เล่นกีฬาเกินไปป่ะ
บางๆใส่เล่นเออมันจะเป็น
แต่นี้มันแบบใส่เที่ยวได้ด้วย
อันนี้แบบ อ่าเป็นวินเทจแนวแนวหน่อยนึง
ไอ้โชว์โชว์ข้างหลังหน่อย อันนี้ยังไม่ไม่ยังไม่สกรีนเบอร์นะครับ
ไม่ทำเสื้อ ยังไม่ว่างเลย
ถ้าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วไง
ก็ไปสกรีนเบอร์ที่อารีได้ก็คือเบอร์แบบพรีเมียมเลยแต่ว่าคิดแค่หนึ่งร้อยบาทใช่ค่าแรงเป็นฟอนต์ของใช่เป็นฟอนต์ออกแบบใหม่ใช่
อยากได้เบอร์ อ่า เป็นฟอนต์ของโฮเอ็ม โดยเฉพาะ โอ้โห
ไม่ไม่ได้เป็นฟอนต์แบบธรรมดานะเป็นฟอนต์ของโฮเอ็มเดียว
ปกติไปสกรีนแม่งต้องมีห้าร้อยนะ
ใช่อันนี้หนึ่งร้อยบาทใช่ให้ให้ให้ทางลูกค้า
อันนี้แค่ร้อยเดียวนะครับ นี่
โอเคครับฝากติดตามด้วย
ก็เขา support ไปเป็นเสื้อคอลเลกชัน
บอกเลยเดี๋ยวมี drop หน้าอาทิตย์หน้าเนี่ยสวยกว่านี้อีก
มีเหรอ
ใช่มีเหลืออีกสามแล้วก็สุดท้ายแล้วหมดแล้ว
คุณ คุณคุณแบบทยอยปล่อยใช่ปะ
เอ่อปล่อยปล่อย drop ละสามดีไซน์ครับ
อ่าฮะ
อาทิตย์หน้าจะมีโปรตุเกสเยอรมัน
เออก็เราก็ถึงว่า
แล้วก็มีโปรตุเกสเยอรมันกับอีกอันหนึ่งโครเอเชีย
เออ
ดาวอนซุเคอร์
เออก็ถึงว่าเอ๊ะทำไมมันมีแค่สาม
อ่า มัทเทอุสอ่า
เยอรมันมีโปรตุเกส
แล้วก็ฟิโก้ลุยคอสตา
โปรตุเกสต้องคนนี้เลย
ฟิโก้ลุยคอสตาโรนัลโด
เออโอเคต้องรอ
อืมใช่
drop หน้า
ได้ดอกหน้าดอกครับ
แล้วของพี่อ่ะนี่เดี๋ยวเราพามาดู
ตัวเดียวกันป่ะ
ตัวเดียวกันนะครับ นี่นะครับต้องบอกนะถ้าไม่จองไว้เนี่ยไม่ได้นะ นี่แพ็กเกจ
เขามาเมื่อคืนคิวตั้งแต่เที่ยงคืน
มาซื้อเสื้อ
ไม่มาซื้อมามากินต้มยำตรง
<laughs> อ๋อโอเค นี่ไงเดี๋ยวผมพามาดูนะครับนี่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  อันนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นสกรีนแบบยางนะนี่ นี่ที่ที่ที่บอกเมื่อกี้เนี่ยนะก็คือแบบ เป็นคอแบบมุ้งเนี่ย เนื้อผ้าดี ผ้าดีเลย นะครับ เนี่ยนิ่มเลย เนี่ยอันนี้เหมือนเหมือนเหมือน match detail ป่ะเนี่ยเหมือนเลย นี่ เนี่ย โอเค อันนี้เป็นอิตาลีสองพันยี่สิบสี่ อันนี้เป็นอิตาลี หนึ่งเก้าเก้าสี่นี่ กี่ปีสามสิบปีได้ปะ
สามสิบปีได้
สามสิบปีโอเคเดี๋ยวจะลองไปเปลี่ยนดูนะเดี๋ยวมาเก็บภาพตัวอิตาลีหนึ่งเก้าเก้าสี่กันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแล้วเอามาให้ดูนะว่ามันจะแบบดูแบบดีจะเท่ยังไงนะโอเค ไป เป็นไงริว
ดูดีดูเท่เลยครับพี่โอ
โอ้ยอยากจะควักตังค์ให้สักร้อยหนึ่ง
ฮะ
จริงปะเนี่ย
จริงครับอยากได้สักตัวเลยครับ
โอเคนะ อยากจัดสักตัว
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวคอลเลกชันหน้าเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว
ครับผม
ดับหน้าเขามีอีกสามประเทศนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ก็เซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ก็ รออีกไม่กี่อึดใจเดี๋ยวมาแน่นอนอีกสามประเทศอะไรบ้างนะถ้าพี่จำไม่ผิดเยอรมัน
โปรตุเกส
โปรตุเกสอ๋อโครเอเชียเออโครเอเชียเขาบอกมาแล้วว่าเป็น
โครเอเชีย
อ่า ดับเบิลซูเคอร์นะของโครเอเชียก็เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหนก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะโอเคนี่ก็ดูตัวนี้ไปก่อนเนี่ยคงไข่ก็ต้องโดนอีกมั้งริว
อืมใช่
เออ เนี่ยนะดูดูหมุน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  นี่ โอ้โห ผ้าดีกว่าที่คิดไว้อะอืมโอเค วันนี้ก็เท่านี้ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คอลเลกชันหน้าอีกสามประเทศที่เหลือนะครับผมโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.
I can never get attached. When I start to feel I am attached. Somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girl, it's obvious, elephant in the room. And we're part of it, don't act so confused. And you love starting it, now I'm in the mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't act so confused. And you love starting it, now I'm in the mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before.